ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ตรวจพบจากสาเหตุอะไรเมื่อไหร่
อ๋อ คือเกิดจากสาเหตุที่ว่า ประจำเดือนมามากกว่าปกติอะค่ะ
ครับ
เป็นมาประมาณ 4-5 เดือนค่ะ
อืมอันนั้นเมื่อปี
แล้วก็ ค่ะอ๋อเมื่อปีต้นประมาณต้นปี54ค่ะ
ต้นปี 54นะฮะอ่าฮะก็
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอะไรนะ แล้วก็มีปัสสาวะตอนกลางคืนนะคะ ตกคืนจะปัสสาวะทุกคืนเลย
อืม อืมอืม
คืนหนึ่งก็ตกประมาณ 3-5 ครั้งอะค่ะ จะต้องลุกขึ้นมาฉี่
โอ้โห ก็ทรมานนะ
ขึ้นมาปัสสาวะ ค่ะ ก็นอนไม่เต็มที่ค่ะค่ะไม่พอ
นอนไม่ นอนไม่พอ อ่าฮะเป็นอยู่นานไหมฮะ
ก็เป็นมาประมาณร่วมปีหนึ่งอะค่ะ แล้วอาการที่ เริ่มมาภายหลังเนี่ย จะมีที่ว่า เหมือนกับว่าท่อปัสสาวะอักเสบอะค่ะ ทั้งที่เราไม่เคยเป็นเลย
เหมือนติดเชื้อ
เคยมีอยู่ค่ะ
อือ
อยู่ๆก็จะมีอาการอันนี้ร่วมด้วย
ครับ คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างครับตอนนั้น
คุณหมอบอกว่าอาการที่ว่าเราฉี่เยอะเนี่ย เกิดจากว่าเรามีเนื้องอก
อืม
ทีนี้เนื้องอกเนี่ยไปกดทับท่อปัสสาวะ
อือหือ
ก็เลยทำให้เรากลางคืนเนี่ยจะฉี่บ่อย
เนื้องอกขนาดไหนฮะ
เนื้องอกขนาด3 เซนค่ะ
3 เซนก็ลูกปิงปอง
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
ประมาณลูกปิงปองได้นะฮะคุณหมอวินิจฉัยแล้วสรุปความเห็นว่าจะต้องทำยังไงฮะ
ค่ะ คุณหมอสรุปความเห็นว่าต้องผ่าตัด
ผ่าเอาเนื้องอกนั้นออก
ผ่ามดลูกออกผ่าออกมดลูกออกทั้งหมด ผ่าออกทั้งหมด
ผ่าเอามดลูกออกไปเลย
ทั้งหมดอะค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่คุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยไว้ก็จะอันตราย
เป็นเนื้องอกในมดลูกเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเนื้องอกในมดลูกนี่คือ
ในมดลูกตรงโพรงมดลูกเลยค่ะ
ก็ต้องเอามดลูกทั้งอันออกไปเลยเหรอฮะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมไม่มีความรู้เหมือนกัน
หมอเขาจะต้องตรวจดู ก่อนว่า เนื้อเยื่อนั้นมันอันตรายไหม
อืม
ถ้าสมมติไม่ใช่เนื้อร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเอาเฉพาะเนื้อนั้นออกถ้ายังไม่มีลูกหรือว่า ยังอยากจะมีลูกอยู่แต่ถ้าเคยมีลูกแล้วอะไรเงี้ยต้องการลูกไหมไม่ต้องการลูกแล้วใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ตัดออกทั้งดุ้นเนี่ยมันปลอดภัย
สุดท้ายแล้วตัดสินใจยังไงครับ
อ๋อสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าทานบิมดีกว่าค่ะ
ไม่ผ่า
ไม่ผ่าค่ะ เพราะผ่ากลัว
อ้าวทำไมล่ะฮะก็คุณหมออาจารย์ก็ยังบอกเลยว่าไม่เป็นอะไร
ค่ะผ่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหนู <laughs> มีความรู้สึกโอ้โหผ่านี่เรื่องใหญ่และอันตราย แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ สูงมากค่ะเพราะว่าไปปรึกษาแล้วถ้าอย่างโรงพยาบาลของเอกชนเนี่ยก็100,000
ครับ โอ้โหเป็นแสน
100,000 บาทค่ะ
แล้วไหนจะต้องพักฟื้นอีก
ใช่ค่ะ แล้วพักฟื้นแล้วเราเจ็บตัวอีก
ถามไหมครับว่าถ้าไม่ผ่า จะเป็นยังไง
ก็ คุณหมอก็บอกมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเนื้อ ค่ะ
อ๋อเนื้องอกก็จะโตขึ้นเรื่อยๆมันก็จะไปกดทับไอ้ท่อปัสสาวะ
ค่ะเนื้องอกก็จะโตขึ้นเรื่อยๆใช่ค่ะ
หนึ่งก็คือความรำคาญในการที่จะต้องปัสสาวะบ่อยๆก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะเราก็ต้องกังวล ใจไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะตัดสินใจไม่ผ่า
ค่ะ
แต่มาทานบิม
ค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ก็มาทานบิมพอดีคุณหมอพัชระค่ะ มี คุณหมอพัชระที่มีเป็นอะไรเป็นท่านเป็นสมาชิกของบิมอะค่ะอยู่ศูนย์เวียนใหญ่
ครับ อืม
ท่านก็บอกเอา VCD มาให้เราดูว่า
อืม
เนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะเขาป่วยเหมือนกับเราเลย
ครับ
แล้วก็ทานบิมเนี่ยกับน้ำมังคุดก็สามารถที่จะแบบเนื้องอกเนี่ยสามารถที่จะยุบหายไปได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม คุณ
ก็เลยลองเสี่ยงดูค่ะแล้วก็เลยลองตัดสินใจว่าเราลองทานบิมดูก่อน
เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ฮะ
ทานอยู่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆเกือบ3 เดือนนะคะ
2 เดือนกว่าๆเกือบ3 เดือน
ค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมครับ
ก็ตอนหลังก็ไปอุลตราซาวด์อะค่ะที่โรงพยาบาลก็ปรากฏว่าไม่พบอะไรเลย ไม่พบก้อนเนื้องอกซีสอะไรที่ เรามีอยู่อะค่ะ เนื้องอกถุงน้ำช็อกโกแลตซีสพังผืด
ครั้งที่แล้วที่มาคุณณัฐวราก็บอกอย่างเงี้ยว่าไปอัลตราซาวด์ก็ไม่พบ นั่นคือเมื่อสัก
ใช่ค่ะ
มกรา
ใช่ค่ะใช่มกราใช่ค่ะมกรา
ประมาณนั้นนะ ประมาณมกราที่เคยมาเล่าให้เราฟังไปครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะมกรา
นั่นคือ พอทานบิมไปได้สักประมาณ2 เดือนที่บอก
ค่ะ
แล้วก็ไปอัลตราซาวด์ไม่พบว่าเป็นเนื้องอก
ค่ะ ค่ะ
ไม่พบ ซีส
ค่ะไม่พบอะไรเลย
อะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
ค่ะที่ผิดปกติไม่พบเลยค่ะ
ครั้งที่แล้วที่มาผมก็สงสัยแล้วว่าโอ้มันหายไปได้อย่างมหัศจรรย์เลย
ค่ะ ค่ะตัวเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าโชคดีมากที่ว่ามาเจอบิม
แต่ก็ได้ไปตรวจซ้ำแล้ว
ค่ะได้ไปตรวจซ้ำแล้วค่ะ
ก็ไม่มีอีก
ค่ะ